พรีวิวบอย
ทอยคือของเล่นคราเค่นคือ
เซโพจัง
เฮลลอน
ผู้บัญชาการ
หมึกยักษ์
การใช้เหรียญ TOKEN เหรียญ TOKEN นั้นจะแบ่งออกเป็นสีฟ้าและสีแดง พื้นฐานของการใช้งาน สีฟ้าจะใช้แทนเกจพลัง เมื่อเราชาร์จเกจพลัง 1 เกจก็จะนำเหรียญสีฟ้ามาวาง 1 เหรียญ 2 เกจ2 เหรียญ 3 เกจก็ 3 เหรียญ 4 เกจ4 เหรียญ 5 เกจก็ 5 เหรียญนั่นเองครับ ส่วนสีแดงนั้นนำมาใช้วางเพื่อบ่งบอกว่า ตอนนี้เราโดนทำ damage หรือว่าโดนสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว เสียเลือด 1 จุดก็จะต้องวาง 1 เหรียญ แล้วก็วางเพิ่มไปตามจำนวนที่เสียเลือดนั่นเองครับ ในการวางเหรียญเราสามารถวางที่ขอบของสนามได้เลย หรืออาจจะวางตรงจุดอื่นที่เราดีไซน์ออกมาเองก็ได้ ขอแค่ไม่อยู่กลางสนามเพื่อกีดขวางการต่อสู้ก็เป็นพอครับ และอีกอย่างหนึ่งเหรียญ TOKEN นี้สามารถนำไปใช้ในลักษณะอื่นได้อีก เช่น การโยนเหรียญหัวก้อย หรือใช้แทนลูกพลัง ในความสามารถของตัวละครที่ปล่อยลูกพลังได้ หรือใช้ในลักษณะอื่นๆ ตามแต่จะมีการกำหนดออกมาเลยครับ ต่อมาครับการ์ดเพียไคนั้นจะมี 2 แบบ โดยที่ทั้งคู่จะมีรูป artwork ด้านหน้าที่เหมือนกันครับ แต่ว่าจุดต่างกันก็คือ แบบที่ใช้ลงสนามเพื่อต่อสู้ ด้านหน้าการ์ดจะมีจำนวนเลือดของเพียไคนั้นๆบ่งบอกอยู่ เป็นลักษณะเหมือนการ์ดเล็กๆเฉียงๆเรียงอยู่ด้านล่างการ์ด ส่วนด้านหลังนั้นก็จะมีแค่ลวดลายหลังการ์ดตามปกติ และแบบที่ใช้สำหรับเขี่ยที่อยู่บนมือเรา ด้านหน้าการ์ดจะมีคำว่า Attack อยู่ด้านล่างการ์ด ส่วนด้านหลังของการ์ดนั้นก็จะมีตัวละครคู่หูของเพียไคตัวนั้นๆ และมีการอธิบายความสามารถของเพียไครวมถึงรายละเอียดต่างๆ และสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสามารถในการใช้ท่าไม้ตาย สัญลักษณ์ P1 บ่งบอกว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เฉพาะใน turn ของตัวเองเท่านั้น สัญลักษณ์ P2 บ่งบอกว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เฉพาะใน turn ของคู่ต่อสู้เท่านั้น ซึ่งบางตัวละครก็จะมีทั้ง P1 และ P2 บ่งบอกว่าสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ทั้งใน turn ของตัวเองและใน turn ของคู่ต่อสู้นั่นเอง สัญลักษณ์รูประเบิด บ่งบอกว่าท่าไม้ตายของตัวละครนี้เป็นการทำ damage หรือว่าสร้างความเสียหายให้แก่คู่ต่อสู้ได้ หากว่าตัวละครใดที่ไม่มีสัญลักษณ์นี้ ก็แปลว่าเป็นท่าไม้ตายที่ไม่สร้าง damage แก่คู่ต่อสู้ และพอเป็นท่าที่ไม่สร้าง damage เมื่อใช้ท่าแล้วก็จะสามารถเล่นได้อีกหนึ่ง turn ตามปกติ ไพ่เขี่ยยุคใหม่ สนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม เพียไค ซื้อไปเขี่ยต่อสู้กับเพื่อนๆได้แล้ววันนี้กับเพียไค Starter Set 01 เพียงชุดละ 299 บาท สั่งซื้อเลยที่แฟนเพจเพียไค